แจ๊ดเดี๋ยวนะ
ครับ
เหนื่อยไหมน้องมาเป็นไรเดอร์อย่างเงี้ยฮะ
เหนื่อยดิพี่
โหแม่งก็ต้องเหนื่อยดิก็ต้องขับไปส่งของส่งของอ่ะ
ไม่เหนื่อยคลิปที่มึงส่งมาเนี่ย ไม่พี่ตั๊กผมถอดใจพี่
ถอดใจตั้งแต่คลิปหมาเหรอ
ผมไม่อยากอยู่วงการบันเทิงเลยผมสร้างมาดีไว้หมดเลยพี่แม่งมาจบเทปนั้นน่ะแล้วผมเดินไปตลาดเดินไปไหนห้างเครื่องคนทักบานเลยไปเอ้ยว่าไงแจ๊เพื่อนทึ่มไปเอ้ยว่าไงแจ๊เพื่อนทึ่มผม ไม่เอา
แซวกันอย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ยพลาดแค่ครั้งเดียวอะ
เออ ใช่
ก็ชื่อมันก็บอกแล้วทึ่ม
เออแจ๊แจ๊ทึ่มไม่มาด้วยเหรอเงี้ย
ไอ้แจ๊สเนี่ยคอยดูคอมเมนต์นะแจ๊สเพื่อนทึ่มบานเลย
เอาแล้วมาขนของส่งของงี้ไม่มีใครทักอะเอ้าเอาหมามาส่งเหรอทึ่มมาเหรอไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีแล้วพี่แต่ว่าผมก็ใส่หมวกกันน็อกปิดเอา
แล้วเองขนเยอะแยะขนาดเนี้ยพลุงพลังไปหมดมึงโอ้โหมึงขนหมดได้ไงวะภาระชัดๆเลยนะเนี่ย
มึงไม่ไปส่งที่อื่นก่อนแล้วก็มาเอาของพี่ไปวะ
จริงๆ
พี่หลุยรอบเดียวให้มันจบไปเลย
จริงๆมันไม่น่าไปประชดไอ้แจงขนาดนี้หรอกน้องเอ้ยก็บอกแจงมันก็ได้มันจ่ายให้อยู่แล้วค่าเสื้อผ้าที่ติดไว้ล่าสุดอีกเท่าไหร่อ่ะ เออ
มึงหาสอดแทรกเข้ามาเรื่องอย่างนี้จนได้นะมึงอะ
ไม่ใช่พี่เป็นห่วงหนู
มึงไปห่วงชีวิตคนอื่นบ้างก็ได้ไม่ต้องมาห่วงชีวิตกูหรอก
จะไปส่งที่ไหนเนี่ยส้มปลอมมันปลอมเนี่ย
อ๋ออันนี้ร้านตำร้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้ผลไม้ปลอมนะพี่เป็น ของปลอมนะพี่ก็ร้านร้านผลไม้เขาก็ของปลอมวางนั้นแหละใครเอาของสดวางพี่
เออเอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวขอขอยืมแตงโมเนี่ยพี่หลุยมงคืนบอลที่บอลโยนมาหนักว่าบอลดูดีๆนะ
ใช่ไหมล่ะ
เบาเบา
โอเคอ่ะมงไป เออ
เฮ้ย ได้เลย
ไอสัตว์แน่นกว่าตู้เบส
ไอ้เหี้ยแล้วบอกเบา
แจ๊ดเอาไปส่งไปเอาแตงโมไปส่งด้วย
แจ๊ดแล้ว
โอ้โหแป้งบินว่อนเลยเนี่ย
อ๋อมันเป็นไอ้ขุยข้างในเปล่า
ขุยเออขุยขุยขุยแตงโม
แจ๊ดแล้วขนเยอะขนาดนี้เองขับไหวเหรอวะ
เออไหวพี่
มันจะหนักไปหรือเปล่าวะน้อง
พี่ก็ให้มันรอบเดียวไปเลยแหมพี่คนเรานะยิ่งทำอะไรยากๆมันก็ยิ่งโปรขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนผมก็จากต่ำๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้สูงไปเองพี่
แต่พี่ว่าหนูไปรอดอยู่แล้วหนูทำอะไรหนูทำสุดอยู่แล้วพี่มั่นใจ
เดี๋ยวนะแจ๊ดคือเองจะมาตั้งแถวใช่ป่าวะ
ตั้งแถวอะไร
มึงไม่ถามกับพี่วะเดี๋ยวพี่จะสอนน้องเองตั้งแถวเนี่ยในการเล่นตลกอะ
โอ้ยแม่พี่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องมาปูอะไรผมหรอกผมขอเป็นแถวหน้าในสายอาชีพนี้พอละผมอยากเป็นยูนิคอร์นพี่เดี๋ยวผมทำสักพักเนี่ยผมผมเป็นยูนิคอร์นปุ๊บเนี่ยตัวผมจะชมพูเขางอกอยู่
ไอ้นั่นมันตัวเทพนิยาย
ไม่ใช่ตัวยูนิคอร์น
สุรินคร
หยอกเล่นหยอกเล่น
ไปไปส่งเขาเดี๋ยวเสียเวลา
ไปไปไปเออไปส่งรีบไปก็ลูกค้ารอไป
แล้วผ่านผ่านผ่านใบทึบอ่ะ เอาผลไม้ไปกินก่อน
ปล่อยแม่งเลยพี่
อันนี้นี่ไปที่ไหนก่อนเนี่ย
อะไรพี่
จะไปส่งไหนก่อน
ไปส่งที่ ลาดพร้าว
ไปลาดพร้าวก่อนเลยนะ
ใช่พี่
แล้วอยุธยาเราไปไหม
อยุธยาไปถ้าส่งสายต่างจังหวัดอะถ้า
แล้วมีมีจังหวัดอะไรบ้าง
ก็เริ่มจากอยุธยาเลย
แล้วก็
เข้าอ่างทอง
ไปตรงๆแม่ทั้งนั้นไม่เลี้ยวไหนเลย
ไปน้องไปไปดีๆนะเว้ย